สวัสดีจ้า Rattana คนสกลจ้ามื้อนี้ก็สิมากินเด้อจ้ามากินกับลูกสาวเอียดิดอ่าลูกรัตนาลูกสาวหลาอ้าวกินนี่แหละกินเลยเอาอันไหนชอบอันไหน
Njam, njam.
สตาร์กนะสตาร์กอืม
Mm.
อืมยำขนมจีน
Mm. Mm. Mm.
อืมโยกะโยสตาร์กโยกะโยกะ
Mamma,
โอเค
jag vill äta mer. Mm. Mm.
ผักชี
Mm.
มาจ้ามากินจ้าแซ่บแซ่บเด้อน้ำมันต้มหมักแตง
Mm. Jag ska äta mer.
อืมสตาร์
Läka.
ดูสตาร์
Jag ska skala. Så. Ta. Så. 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 Så mycket bebisar. Ja. Kom igen bebisar. Gå ut. Jag ska. Jag
มาเด้อจ้ามากินกุ้งถังน้ำเอียดีเด้อจ้า
Njam.
มาเด้อมากินกุ้งถังกับลูกลูกสาวรัตนาเด้อจ้า
Mm. Jag vill ha mer läka. Ta skal.
มากินกุ้งถังกับอักเซนเดอร์เนี่ยนั่งกินอยู่ข้างๆแม่นี่แหละค่ะ บ่ออกกล้องจ้า ไล่ อืม
Mm.
ใช่ละสันนะ
Mm.
มันรู้สาวรัตนะแกะ แกะกุ้งจ้ะ แกะกินเองเก่งมากมาก มาเด้อจ้ามาเด้อ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า
Nu är det svårt att skala.
อืม สด
Nu kan jag äta. Mamma.
อืม
Nom, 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 nom.
ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูจนจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Rattana ข้อสกลในด้วยจ้า บ๊ายบายค่ะ